สวัสดีค่ะ หนูน้องอะตอมลูกแม่สาวนะคะ วันนี้อยู่กับช่วงตีขิมสัปดาห์ละเพลงค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาตีขิม ให้ทุกคนฟังสัปดาห์ละหนึ่งเพลงค่ะ มีทั้งหมด สิบสี่ เพลงนะคะ ที่หนูเรียนมาทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้จะเริ่มจากเพลงง่ายๆก่อนนะคะ เพลงช้างหรือพม่าเขวค่ะ เชียร์และฟังได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงช้างค่ะ ที่เว้นไว้ไม่ใช่จำไม่ได้นะคะ มันเป็นจังหวะของกลองค่ะ ใครตีได้ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาตีด้วยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ